สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รับชมช่องอัครพงษ์นครแก้วช่อง YouTube ช่องนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมอยากจะมาเชิญชวนทุกท่านให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่อง YouTube ช่องนี้นะครับในการสมัครเป็นสมาชิก ซึ่งสมาชิกทุกท่านนะครับจะได้รับชมสิทธิพิเศษ อาทิเช่นการรับชมวิดีโอก่อนใคร การรับชมสารคดี หรือว่าเนื้อหาสาระที่ผมตั้งใจนำเสนอ รูปแบบที่แตกต่างออกไปจากที่รับชมอยู่ในปัจจุบันนะครับ อาทิเช่นแบบนี้นะครับ หากโลกเราร้อนขึ้น หนึ่งถึง หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส จรวดหลายลำกล้องแบบไฮมาร์สซึ่งสหรัฐได้มีการส่งให้กับยูเครน เปิดแผนปฏิบัติการของรัสเซียในการบุกเข้าไปในยูเครน และก็แบบนี้นะครับ เครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐซึ่งถือเป็นเครื่องบินที่ขายดีที่สุดในเวลานี้ หน่วยซีลถือเป็นหน่วยรบพิเศษที่มีความสามารถในการปฏิบัติภารกิจได้ในทุกรูปแบบ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาสาระที่สมาชิกทุกท่านจะได้รับชมนะครับ ซึ่งถือว่าอัตราการรับสมัครมี สาม อัตรานะครับ คือ ห้าสิบ บาทต่อเดือน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน และก็ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งจะมี สาม อัตรานี้จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละอัตราด้วยนะครับ จึงอยากเชิญชวนให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับได้สมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube อัครพงษ์กรแก้วช่องนี้นะครับ เพื่อเป็นหนึ่งในกำลังใจและก็สนับสนุนการทำงานของผม ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของช่องอัครพงษ์กรแก้วนะครับ